สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับ All New ปี สองพันสิบสอง นะครับ จัดทรงหล่อๆเลยนะฮะ หน้า หนึ่งจุดเก้า นะครับผม สี่ประตูพร้อมใช้งานเลย ซิ่งซิ่ง นี่นะฮะ ดูสีรอบคันก่อนนะฮะ สีเต็มนะครับ ราคาโดนใจแน่นอนครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ต้องโดนนะครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ โอ้โหนี่ดูภายในนะครับ นี่ครับทำความสะอาดนี่อย่างกับป้ายแดงครับ สวยๆเลย นี่นะฮะ ดูครับ นี่แผงประตูสวยๆนะครับ ภายในเลี่ยมๆ เบาะสะอาดหอม นี่นะฮะ นี่ไฟตัดคงตัดหมอกนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผมเปิดดูแอร์นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยๆนี่ สี่ประตูสวยๆเลย ล้อเวลใส่ให้เรียบร้อยครับ นี่ฮะ ห้องเครื่องสวยๆเลยครับโทโบ เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ นี่นะฮะ หัวฉีด เก้าสี่เจ็ด นะครับ remap สเต็ปใช้งานนะฮะ มีคลัตช์ซิ่งมาหนึ่งชุดนะครับ คลัตช์ไม่ลื่น ใครสนใจนะครับ เข้ามาเลยนะครับผมรา